กดละ ตัดเลยว่า อาหารเหลือ5ลูกปะ ไวเหมือนกันนะเนี่ย มีมาหนึ่ง ยีนขาสั้นค่ะลูกค้า กางเกงยีนนะคะตัวนี้ยีนช็อตนะ รวมนะคะชายหญิงนะคะ <laughs> 3,000 บาทถ้วนลูกค้าตัวนี้งานสะอาด ลีค่ะ เป็นยีนขาสั้นนะคะรวมชายหญิงค่ะ Wrangler ค่ะตัวนี้เป็นทรงเด็กช่างนิดนึง ลูกค้ามันจะไม่ได้สั้นแบบ จุดจู่นะมันจะ เป็น3ส่วนด้วยนะคะแล้วก็แบบสั้นแบบพอดีพอดีนะ อุ้ยแต่งขาดสวยมากเลย เนี่ยค่ะสไตล์แบบเนี้ยไม่ใช่สั้นแบบเสมอหูไม่ใช่นะ เป็น3ส่วนด้วยลีค่ะ ชายหญิงรวมกันนะคะ ตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลย 3,000 รีวิวส่งฟรีลูกใหม่ไม่ส่งฟรีนะตัวนี้รีวายค่ะงานตัวนี้สะอาดนะคะผ้าแบบ สดๆเลย ลีค่ะโอ้ใหม่เลยลูกค้าเนี่ย ได้ประมาณ120-130ตัวนะ ต้นทุนตกประมาณตัวละ20กว่าบาทนะคะ อุ้ย แต่ได้แบบสีสดๆเลย Hollister ได้งานสะอาดอะค่ะ โอ้ยแต่งขาด รุ่นนี้มาน้อยลูกค้าไม่ค่อยได้รีวิว ล็อตหนึ่งเดี๋ยวนี้มาแบบไม่ถึง10ลูกเลยอะ โอ้ยสีเข้มปึ๊ดเลย กระสอบหนึ่งนะได้ทั้งชายและหญิงนะคะคะไซส์ไปเลย สีสดผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย บอกกับพี่นะ สูงละ Wrangler นี่ก็ Wrangler ค่ะ ถ้าของผู้ชายมันจะเป็นแบบทรงแบบ3ส่วนนะคะ ของผู้หญิงก็ไม่ได้สั้นนะคะก็แบบพอดีพอดี บางตัวเป็นเอวสูงนะคะลูกค้าเอาไปคัดไปแยกกันได้เลย ป้ายห้อย ผ้าสะอาดนะคะผ้ายังแข็งอยู่นะไม่เปื่อยนะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรดดีเลย ใครเคยขายอยู่จัดได้นะคะใครรออยู่ มาน้อยมากนะคะลีเห็นไหม รอบที่แล้วได้มากี่ลูกนะลูกเดียวป่าวะนี่เหรอ บางรอบได้มา1ลูก2ลูกอ่ะลูกค้า มาน้อยมากนะคะแรงเลอร์
เหนื่อยอยู่ เยี่ยมไปรุ่น
แบบ ขายได้ตลอดเหมือนกันนะคะกางเกงยีนนะ ใครรอจัดไปค่ะ ลีอีกแล้วค่ะเนี่ยมีแบรนด์ให้ลุ้นทำราคาด้วยนะคะลูกค้า
เอาไป
บางคนก็ไปแยกหัวผ้าทำราคานะ โอ้ ลีค่ะทรงเด็กช่าง ทอมมี่ค่ะเห็นไหม เห็นไหมลูกค้ามันจะไม่ได้สั้นแบบเสมอหูนะมันจะแบบเป็นทรงประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ สีแบบสดเลยเลอะน้อยมากๆนะคะ ผ้าสะอาดผ้าใหม่ค่ะ ใครรับพิมพ์มาได้เลย ได้ทุกตัวนะคะ หรือใครอยากสั่งกระสอบใหม่สั่งได้นะคะ Wrangler โอ้ Wrangler เหมือนกันเนี่ย
หมดเลย
แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะออกมาออกน้อยแล้วแต่ลูกนะ โอ้ยน่ารักจังเลยตัวนี้ปักค่ะ อันนี้ H&M เนี่ยอะไร เอาป้ายขาวมาดูดิ H&M 3,000 บาทค่ะคุณพี่ 3,000 บาทค่ะ ได้ราวๆ120เอ้ยพี่เมฆนับให้หน่อยนับยีไลยีไลลีอีกแล้วค่ะลีค่ะ ตกต้นทุน20กว่าบาทค่ะลูกค้า มันจะได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอย่างตัวไหนที่เป็น3ส่วนของผู้ชายพี่ก็ขายไปเลย80 100 รีวายค่ะ เพราะว่าเขาขายกันประมาณนั้นอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นเกรดนี้นะสีแบบนี้นะไม่ใช่สีหมองมัวแบบ เป้าเปื่อยไม่ใช่นะอันนี้คือแบบเกรดดีนะคะ
อืมรีวะ
รีวายป้ายส้ม รีวายป้ายส้มสีฟอกค่ะ บางตัวสะกิดขาด นี่ ไซส์ประมาณเหรอคะ มีน่าจะราวๆแบบ28ขึ้นไปพี่ ทอมมี่28ไปจนถึงไม่เกิน38 40ไม่เกินเนี้ย เนี่ยค่ะ มีเล็กมีใหญ่นะคะ รวมๆกันมาค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าตัวไหนพี่ได้สีเข้มๆสดๆใหม่ๆ พี่ก็ขายแพงหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย ลีค่ะ ป้ายห้อยแบบว่า ยังไม่ได้ใช้งานเลยตัวเนี้ย พี่ก็แยกทำราคาเอานะคะ เพราะว่าต้นทุนมันเฉลี่ยรวมๆแล้วมันตัวละ20กว่าบาทนะคะ บางตัวอาจจะทำกำไรได้เยอะ บางตัวอาจจะทำกำไรได้น้อยนะคะ สวยมากก็ขายและได้ราคานะคะ สวยน้อยก็ลดราคาลงมาเนาะ อยากดูรีวิวหมวกพี่หมวกหนูได้มา2ลูกตอนนี้ไปแล้ว1เหลือ1ค่ะพี่ รี หมวกมา2ค่ะ ลูกค้าจองแล้ว1ค่ะ เหลืออีก1ค่ะ <laughs> ไม่ได้เปิดแล้ว เนี่ยงานสวยนะคะ ยกไปขายได้ทั้งหญิงและชาย กางเกงยีนแบบนี้นะ เมื่อก่อนนะ ถ้าเป็นแบบงานคัดนะคะ ไปคัดตัวหนึ่งเนี่ย35 บาท ถ้าเป็นขาสั้นผู้หญิงนะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย คัดตัวหนึ่งก็55 60แล้วนะคะ
นี่พี่โจ๊กพัดหนึ่งก็120
ตัวนี้เป็นงานยกกระสอบนะคะ เอาไปแบบ ต้นทุนแค่20กว่าบาทนะคะ รีวายเนี่ย อุ้ย
อ้วน
รีวายตัวนี้สวยของผู้ชายแบบ
ซื้ออะไรเนี่ยซื้ออะไร ซื้ออะไรครับ
3ส่วนน่ะ สวย
ซื้อ
โอ้มีดิกกี้ด้วยค่ะ ดิกกี้ทรงช่าง เดี๋ยวให้ดูนะ
อยู่ในป้ายนะ
งานดีรุ่นนี้
หนุ่ม
ไม่ได้มาแบบไม่ได้ค่อยได้รีวิวบ่อยพี่ของมาน้อยนะคะ ใครที่อยากได้สั่งได้เลยรุ่นนี้ รอบหนึ่งมาไม่ถึง10ลูกเลยเดี๋ยวนี้ มาน้อยจริงๆฮะ เก้าอี้หักเหรอ เนี่ยค่ะ หัวก็เอาไปแยกทำราคาได้นะคะ ไม่สั้นแบบไม่สั้นเสมอหูนะ ไม่สั้นแบบ ไอ้นี่นะ รุ่นนี้นะคะ วินเทจวินเทจหน่อย โอ้โห มาเลย ยาวไปถึงไหนเนี่ย
แต่ก็
ยาวไปถึงแมวพี่ออก เอาแมวฉันออกไปเลย เอาวางเลย
มี น้อย
เฮ้ยเอาออกให้หน่อยพี่เออุ้ม
ไม่ยอมลุกเลย
โอ้ยไม่หมดอีก
จะกัดด้วยจะกัดด้วย นี่นี่ นี่
<laughs> เนี่ยลูกค้าพวกเนี้ยลูกค้าก็แยกทำราคาได้นะเห็นปะ รีวาย เนี่ยค่ะ Wrangler ลีลี
จะกัด
ลีลี ลีทอมมี่ ลี Wrangler ลี Wrangler
ลง
Levi's Dickies Tommy ประมาณ120 130อยู่ประมาณนี้ลูกค้าค่ะ อ่ะใครจะเอาแคปหน้าจอนะ
เป็นอะไร
ลูกรีวิวว่างนะคะยังไม่มีใคร F นะใครเอาทักตามตูดมานะคะลูกค้าเดี๋ยวจะรีวิวรายการต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ